ต่อเลยครับในในกลุ่มราคาไม่เกิน สามพัน บาท ตัวแรกที่ผมจะแนะนำคือตัว Edifier NB2 Pro ราคาประมาณสองพันห้าร้อย
ครับ
บาท ตัวนี้เนี่ยคือข้อดีของมันเนี่ยคือสำหรับผมนะ คือเป็นตัวที่เสียงดีที่สุดในในยี่ห้อ Edifier ที่เอ่อเรารีวิวกันมา ดีที่สุด
ครับ
แหลมออกกลางออกมิติกว้าง แล้วก็ตัวนี้จุดขายมันเลยจริงๆก็คือมันมีเอ่อเขาเรียกว่า Spatial Audio หรือการที่ทำให้เสียงมันมีมิติกว้างขึ้น ผมเนี่ยชอบมากเลยเวลาเปิดปุ๊บผมชอบใช้ตรงเนี้ยฟังเพลง ฟังแล้วรู้สึกแบบ
อืม
มิติกว้างขึ้น แล้วเสียงเพลงหนาขึ้น ผมแบบ
อืม
รู้สึกเสียงดีมาก แต่คุณพัดกับตรงกันข้ามผม
ไม่ชอบ
เออ ก็คือไม่ชอบไม่ชอบใช้มันฟังเพลงแต่ชอบใช้มันดูหนัง หรือว่าใช้ดูเอ่อ
ดูหนัง
YouTube อะไรเงี้ย ก็คือเหมือนจะมีมิติมากขึ้นใช่ไหม
เออ
ตัวนี้มี เอ เอ็น ซี มี game mode แล้วก็แบตอึดด้วยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงถึง เจ็ดชั่วโมงครึ่ง
ครบ ครบถ้วนเลยอะ ครบทุกอย่างเลยอะ
ครับผม ข้อเสีย
อืม ข้อเสีย
นึกไม่ออก <laughs> จริงๆ
<chuckles>
นึกไม่ออก
ผมบอกให้ก็ได้ ใส่นอนไม่ได้อะ
อ่ะ
อา มีข้อเสียหน่อยแล้วกัน
อ๋ออ่ะโอเค
ใส่นอนไม่ได้
นิดนึงอ่ะอืม
อืม แต่ใครจะใส่นอนทุกวันใช่ไหม อ้าว ตัวต่อไปที่เราแนะนำรุ่น range ราคาไม่เกิน สามพัน ไม่พูดถึงไม่ได้ตัวนี้ครับ Soundpeats H1 นะ ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ยี่ห้อนี้อีกแล้ว Soundpeats อีกแล้วนะครับ ข้อดีคือเสียงดีมากครับ ใน range ราคานี้เสียงดีมาก เพราะว่ามี สอง driver มี driver แบบ Dynamic อันนึง ซึ่ง Dynamic เอาไว้ขับเสียงเบส กับ driver อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า Balance Armature ของยี่ห้อ Knowledge นะครับ เอาไว้ขับเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ย ตัวนี้โอ้โหเสียงดีจริงๆ เอ่อ แล้วก็มี game mode แล้วก็แบตอึดมากด้วย แปดถึงเก้า ชั่วโมง ข้อเสียตัวนี้ครับก็คือเป็นข้อเสียที่ไม่ควรจะเป็นข้อเสีย
อืม
คือใส่ไม่สบาย เสียงดีแต่ใส่ไม่สบาย ใส่ผู้เดียวใส่ครึ่งชั่วโมงนี่เจ็บหูแล้วต้องเอาออก
ไม่ถึงด้วย เออครับ
ทางแก้คืออาจจะต้อง เออไม่ถึงด้วยใช่ไหมทางแก้คืออาจจะต้องไป
อืม
ไปเปลี่ยนจุกอะ ใส่จุกโฟมอะไรแทนอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งคือมันไม่มี เอ เอ็น ซี ครับ
ขยายความนิดนึง เอ่อ ใส่ไม่สบายคือใส่แล้วแบบฟังนานๆหูล้า หูอีอ่ะผมเป็นคนมี
อืม
hearing loss อยู่แล้ว อะไรเงี้ย ก็มันจะดังอีอะไรเงี้ย คือใส่แล้วล้าฟังได้ไม่นานครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับ ยี่ห้อ JLab รุ่น JBuds Air ANC อย่างงยี่ห้อกับรุ่นนะ <laughs> ราคา
เออ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ครับผม ตัวเนี้ยคือข้อดีของมันคืออะไร คือเสียงดีมาก
อืม
โดยเฉพาะเสียงเบส เสียงเบสนี่แบบ power powerful มากอะ
ครับ
คือเหมาะสำหรับฟังเพลงแบบโหดๆมาก ใครชอบฟังเพลงโหดนี่นี่คือแนะนำตัวนี้เลย
อืม
เสียงแบบสะใจ
ครับ
แล้วก็ข้อดีที่เป็น signature ของตัวนี้อีกทีนึงก็คือเอ่อตัวการที่มันมี อี คิว ที่สามารถปรับจากตรงหูได้เลย ตรงหูเนี่ยสามารถเลือกได้
อืม
สาม อี คิว อี คิว ที่เราคิดว่าดีที่สุดเลยก็คือตัว JLab ก็คือคล้ายๆเป็นคล้ายๆ Dynamic อะ Boost Bass แล้วก็
ครับ
Boost แหลม ตัวนี้คือเสียงดีสุด
อืม อืม
เอ่ออย่างอื่นเนี่ยก็มีมาให้มาให้ครบนะ ก็คือตัว Movie Mode เขามีมาให้ก็คือมันคือ Game Mode เขาเรียก Movie Mode คือ latency น้อยแหละ
ครับ อืม
เอ่อแล้วก็มี เอ เอ็น ซี แล้วก็แบตอึดด้วย ตัวนี้แบต แปด ชั่วโมง ข้อเสียก็คือผมว่ากล่องมันใหญ่ไกลไปนิดนึง แล้วหูมันมันก็ใหญ่ด้วยกัน
อืม
เวลาใส่อาจจะไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ใส่นอนแล้วลำบากนิดนึงติดหูใช่ไหมคุณบัตร
ครับ